สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปูนะคะ เอ่อได้ชุดมาใหม่นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพลตำรวจตรีอาทิตย์สวิทย์กมลรัตน์นะคะผู้การสื่อสารนะคะเอ่อมอบชุดให้ข้าราชการตำรวจในกองตำรวจสื่อสารนะคะ เอ่อมีให้เลือกสองแบบก็คือเป็นชุด ข้าราชการปกติกับชุดช่างพี่จะเรียกว่าชุดช่างนะคะชุดที่ใช้ใส่ปฏิบัติงานนะคะหรือถ้าที่เราเห็นเหมือนคล้ายๆชุดคอฝอค่ะเขาเรียกชุดเวฟนะคะ ให้คนละหนึ่งชุดพี่ก็เลือกเป็นชุดช่างนะคะเพราะว่าใช้ในการปฏิบัติงานจริงของตำรวจสื่อสาร สิ่งที่ได้นะคะก็จะเป็นเสื้อนี่นะคะเสื้อหนึ่งชุดเดี๋ยววันนี้พี่ต้องใส่ก็เลยใส่เป็นเสื้อนี้มานะคะ รับในเสื้อนะคะ แล้วก็มี กางเกงนะคะ วัดตัวไปหลายรอบเพราะว่าตอนวัดตัวรอบแรกอ่ะพี่หนักเก้าสิบสองนะแล้วพี่ก็ลดน้ำหนักลงมานะคะนี่เป็นกางเกงนะคะและมีนี่ด้วยนี่นะคะมีทั้งด้านหลังเนาะ มองไม่เห็นแน่เลยอ่านออกหรือเปล่า กองตำรวจสื่อสารนะคะแล้วก็มีชื่อนะคะชื่อพี่ปูสสคือกองตำรวจสื่อสารนะคะแล้วก็อันนี้ เหมือนกนกคอที่ชุดกากีเนาะเป็นสทศคือสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารส่วนอันนี้จะเป็นยศพี่ปูเองนะคะ ได้มาหนึ่งชุดอย่างนี้แต่ว่าที่ยังขาดก็คือ อันนี้เป็นอาร์มสื่อสารนะจ๊ะอันนี้พี่ถอดมาจากชุดเก่านะ ก็จะมา รีวิวให้ดูขอบคุณท่านผู้การด้วยนะคะ ไม่ต้องตัดใหม่ ผู้การตัดให้ เราก็แปะง่ายเลยเพราะมันเป็นตีนตุ๊กแก ได้ฤกษ์งามยามดีนะได้มาหลายวันแล้วแต่ ไม่ยังไม่ได้ใช้ วันนี้ได้ใช้ก็เลยมารีวิวให้ดู สำหรับใครที่อยากเป็นตำรวจสื่อสารนะคะ ชุดนี้ต้องมีไว้ประจำ อันนี้จะติดด้านหลัง นี่ด้านหลังอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้แล้วก็ด้านหน้า จะเป็นชื่อกับสังกัด อันนี้คือเสื้อที่ ติดเครื่องหมายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะมีทั้งชื่อ ทั้งสังกัดนะคะมียศด้วยแล้วก็ติดอ่านเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ปูจะไปใส่นะจ๊ะ อันนี้นะคะชุดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่สองแบบนะคะมีปล่อยแขนกับพับแขนขึ้นเนาะถ้าเหมือนรูปที่น้องๆเห็นปกติจะเป็นรูปพับแขนนะคะ